ซูซูกิ Caribian ทำแอร์แล้วไม่เย็น มีวิธีการอย่างไร สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับซูซูกิ Caribian นะครับ คันนี้ซ่อมแอร์มาแล้ว หมื่นห้าพัน บาทนะครับ เป็นการแปลงระบบนะครับ คอมแอร์ที่เห็นที่แปลงมาก็น่าจะเป็นของไดฮัตสึมิล่านะครับ เป็นคอมแอร์ เป็นโรตารี่นะครับ ขนาดเล็กแล้วก็ร่องมูเรียนะเป็น เก้าจุดห้า แผงก็ไม่ได้แผงเป็นแบบ parallel มานะครับ เป็นแบบเอ่อ สิบแปดนะครับ สิบแปดคูณสิบ สิบสองนะครับ ไม่ใช่ประมาณนี้ ก็มันทำความเย็นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมาดู อันนี้น้ำยาเต็มนะครับ แต่ว่าเขาไม่มีหัว high pressure มาให้ มีแต่หัว low pressure high pressure อย่างเดียวนะครับ ดูการเข้าสายต่างๆ ลูกค้าก็ไปทำสีของเครื่องมา สายเดินระยงระยางก็ไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่นะครับ คันนี้ลูกค้าเคยเอารถมาทำร้านที่ช่างดำแล้วสองคันนะครับนะมาดูอุณหภูมิกันหน่อย อุณหภูมิ สามสิบ องศานะครับ ภายในห้องโดยสารภายนอก สามสิบแปด วัดกันที่หน้าตู้นะครับ วันนี้อากาศไม่ร้อนสักเท่าไหร่ ก็มันไม่เย็นนะครับ แล้วก็ไม่ตัด ก็หลักการคล้ายๆกับรถตู้เลยที่ทำมานะครับ เดี๋ยวมาดูตู้ภายใน เนี่ยตู้ สี่สามสอง เนี่ยจะนิยมวางกันเยอะนะครับ แต่เวลาทำงานจริงๆอ่ะมันสู้แดดไม่ได้ ซึ่งผมก็โดนโจมตีในการเรื่องวางของตู้ ลามิเนตพอสมควรนะครับ ว่าไปวางทำไมนะครับ สาเหตุเนี่ยเราก่อนจะทำอะไรเราก็มาวัดเป็นตัวเลขให้ดูชัดเจนนะครับ มันจับทั้ง low ได้แล้วก็ดู sight glass ได้ว่ามีน้ำยาแต่ไม่สามารถทำความเย็นได้ โจทย์กันนี้เครื่องยนต์เป็นแค่ หนึ่งพันสามร้อย ซีซีนะครับ แล้วก็ลูกค้าไม่ต้องการให้ฉุดเครื่องยนต์ก็มาดูอะไหล่ที่ถอดมาบ้าง อันนี้เป็นของลูกค้านะครับ ก็เป็นน่าจะเป็นคอมของไดฮัตสึมิล่า นะครับร่องมูเล่เป็น เก้าจุดห้า นะครับ เป็นร่อง V ไม่มีคอมไหนรองรับนะครับ อ่า เราจะวางคอม ดี แม็ก สี่ เจ เค อันนี้เป็นซากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสับไส้เปลี่ยน แล้วก็จะเปลี่ยนมูเล่เป็นมูเล่ พี เค อ่า คอมแอร์จะเป็นขนาดเล็กแบบนี้ ทำไมต้องใช้โรตารี่นะครับ เพราะว่าคอมเครื่องยนต์นั้นมันกินกำลังเยอะไม่ได้นะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์เป็นแค่ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี แผงก็จะเป็น serpentine นะครับ อ่า น่าจะเป็น สิบสองคูณสิบแปด นะครับ สภาพนี้ สายต่างๆเนี่ยก็เป็นการแค่เดินตัดต่อไม่สวยงาม อันนี้ตำหนินิดนึง นะครับ ตัดต่อดูหัว low pressure ก็มีมาสองหัว อันนี้ก็ไม่ว่ากันตามประสบการณ์ด้วยความเข้าใจแต่การพัฒนาและการปรับปรุงนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำนะครับ อันนี้ใช้หัว paper เขาเบาเนี่ยมันชอบรั่วซึม ตู้แอร์ไก่ถอดมาก็เป็นนะครับ อันนี้ ซ่อมมาเป็นหมื่นเนี่ยได้สภาพแบบนี้มานะครับ ลูกค้าก็ไม่ค่อยมีความรู้ แต่ว่ารักรถชอบเล่นรถนะครับ ผมก็ มีผลงานผ่านสื่อโซเชียลให้ลูกค้านั้นได้ตัดสินใจเข้ามาใช้บริการอีกครั้ง ก็มาดูตู้แอร์ต่างๆ ตู้แอร์ก็จะเป็นวาล์วหางแบบนี้ก็จะมีเสียงดังนะครับ ฟีดรบกวนจิตใจนะครับนะเปลี่ยนตู้ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแต่ไส้มา หรือล้างอันนี้ก็ไม่แน่ใจครับ น่าจะเป็นตู้ล้างมากกว่า ถ้าเป็นการซ่อมที่งบเยอะพอสมควร ทางดำก็เสนอให้การปรับปรุงแก้ไขระบบใหม่นะครับ โดยโจทย์ที่ว่า ไม่เย็นและไม่เก็บเงิน จะไม่เก็บเงินลูกค้าแม้แต่บาทเดียว แต่ลูกค้าก็มั่นใจนะครับ ก็มาดูตู้แอร์นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นแบบลามิเนตแบบนี้นะครับ แต่ขั้นตอนการวางในคันนี้บอกว่ายากถึงยากที่สุด เป็นคันแรกที่วางยากที่สุดนะครับ ยากกว่ารถตู้หัวจรวดที่ซ้ำไป ก็จะเป็นตู้แอร์ประมาณนี้วาล์วก็จะใช้เป็นวาล์วบล็อกนะครับวาล์วบล็อกนี้จะมีความแม่นยำในการฉีดและก็ไม่ค่อยมีเสียงดังฟีดๆให้รบกวนนะครับและจะเย็นฉ่ำมาก ก็นี่เป็นข้อแรกนะครับถ้าตู้หนึ่งใบใบนี้ไม่ได้อุณหภูมิตัวเดียว เราก็ต้องมีแผนสำรองนะครับก็คือเราจะติดตั้งมินิบัสให้อีกหนึ่งใบ แต่มินิบัสเนี่ยข้อเสียคือจะมีการกินกำลังไฟฟ้าเพิ่มเติมนะครับแล้วก็จะมีการติดตั้งแท่ง heat stroke ในกรณีที่มันไม่สามารถทำเพลงได้เพราะว่ารุ่นเนี้ยผมเพิ่งทำเป็นคันแรกที่จะทำออกมาเป็นห้องโดยสารที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็ใช้คอมแอร์ที่มีขนาดเล็กซึ่งเป็นโรตารี่ แผงเราก็จะวางใหม่เรามาเริ่มงานนะครับเริ่มจากการแปลงมูเล่หน้าเครื่องอันนี้คือมูเล่หน้าเครื่องนะครับเราจะแปลงจากร่อง วี เก้าจุดห้า นะครับซึ่งมันไม่ค่อยมีคอมตัวไหนรองรับแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นร่อง สิบสองจุดห้า ก็จะแปลงจากร่อง วี เก้าจุดห้า เป็นร่องอ่า หก พี เค นะครับจากสี่นิ้วเป็นเจ็ดนิ้วนะครับจะเพิ่มความใหญ่ของมูเล่เพื่อให้คอมแอร์นั้นรอบจัดขึ้นนะครับไม่ถ้าอย่างนั้นเดินเบายังไงก็จะไม่เย็นถ้าเราไปใช้คอมลูกสูบอ่ะ เครื่องยนต์มันอาจจะฉุดและจะมีสั่นมากมายลักษณะการกลึงอันนี้ทางร้านก็ทำเองนะครับช่างดำก็ทำกลึงพอกลึงพอมีความรู้นะครับ สวมไปแบบนี้ให้ได้ center ที่สุดนะครับเดี๋ยวเราจะตั้งศูนย์แล้วก็มาเชื่อม ก็จะได้จากมูเล่เก้าจุดห้า งานตามมันช้านะครับลูกน้องไปทำอะไรเนี่ยลูกน้องแม่งลำอย่างเดียวนะครับ งานการไม่ทำมัวแต่ลำนะครับแต่สาเหตุที่งานมันช้าให้ลูกค้าหลายท่านนะครับว่าทำไมต้องทิ้งรถทำไมต้องทิ้งไว้นะครับงานการไม่ทำรำแม่งอย่างเดียวนะครับโหสะใจถูกใจลูกน้องเลย ก็มาดูคอมแอร์ที่ผมสต็อกนะครับเป็นคอมแอร์เก่าเนี่ยถอดออกมาเนี่ยครับสภาพมันก็ยังพอใช้ได้แต่ผมก็จะเปลี่ยนไส้ใหม่ D-Max All New นะครับสองพันสิบสอง หรือว่า Euro สามเนี่ย เป็นผมเจ้าเดียวนะครับที่มีไส้คอมแอร์แท้ญี่ปุ่นนะครับหลายคนยังไม่ทราบว่ามันมีไส้แท้ญี่ปุ่น ความยากง่ายของงานรุ่นนี้ก็คือนะครับการสร้างขาคอมแอร์นั่นเอง ยากวางตู้ก็ยากแล้วนะครับขาคอมแอร์ก็คือมันนี่ขาคอมเดิมมันไม่สามารถทำ center ได้เพราะมันไม่ตรงมา แล้วผมเปลี่ยนจากร่อง เก้าจุดห้า นะครับสี่นิ้วนะครับเป็น ห้า พี เค เจ็ด นิ้วนะครับก็จะเป็นเนี่ยคอมแอร์ของลูกค้าก็เป็นลักษณะแบบนี้ ก็คือเป็นขั้นตอนที่วางยากมากๆนะครับแต่ก็ไม่เกินความสามารถเพราะเรานั้นพอมีจะประสบการณ์ที่จะจัด center ให้ตรงนะครับแล้วก็มีการตั้งนะครับขาตั้งลูกรอกในตัวเห็นไหมนี่จะตั้งแบบนี้ให้ลูกค้าเลยครับสามารถเปลี่ยนสายพานซ่อม service ได้ง่ายซ่อมที่ไหนก็ง่ายนะครับแล้วก็เป็นตัวอย่างให้ลูกค้าหลายท่าน อ่าสาเหตุที่เราใช้คอม สี่ เจ เค นะครับอ่าเราจะมีสายหลบลงล่างแบบนี้สวยงามแบบนี้นะครับเราก็เป็นการวางแผนล่วงหน้านะครับคอมแจ๊สถึงทำไมถึงไม่ใช้นะครับคอมแจ๊สนั้นมันมีขนาดใหญ่เกินไปนะครับมันจะไปติดกองน้ำมันเครื่องนั่นเองนะครับ ตู้แอร์ก็จะเป็นลักษณะการเจาะหนีเป็นอะไรที่ถอดใจไปรอบนึงนะครับเพราะว่า <coughs> วางเข้าไปแล้วเนี่ย มันยึดไม่ได้มันติด หัวครอบเกียร์นะครับ ก็เลยถอดใจไปนิดนึง โจทย์นี้ถ้าตู้แรกนะครับทำความเย็นไม่ได้ตู้สองเราต้องเป็นสองตู้แล้วจะมีแผง serpentine เพิ่มมาอีกหนึ่งแผงนะครับตู้แอร์นะครับวางยากมากคันนี้วางยากกว่าทุกๆรุ่นนะครับทั้งวัดทั้งเจาะทั้งวัดทั้งคำนวณทุกอย่างแล้วนะครับถอดเกือบถอดใจเหมือนกันอันนี้ก็ นอนไม่หลับอยู่ สองสาม คืนครับจะฝากให้ลูกค้าได้ดูว่าทำงานเป็นงานที่ยากมากแต่ถ้าทำได้มันสำเร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างแล้วก็ให้ช่างแต่ละท่านได้ศึกษานะครับหลังจากวางเข้าไปก็จะมีความเสียหายอะไรบ้างเราก็จะมาดูกันครับก็มีการตัดเก๊ะของลูกค้านิดนึงนะครับเพราะว่ามันติดมันไม่สามารถที่จะวางได้ก็ลูกค้าผมโทรไปแจ้งลูกค้าก็ยอมรับได้นะครับ ลูกค้าก็ไม่ว่าอะไรก็คือมันต้องมีการเสียสละบางส่วนแล้วจะมีการเคาะหัวเก๋งลงไปแล้วก็จะมีการแดมนะครับต่างๆพวกนี้นิดนึงนะครับเพราะว่าความร้อนจะเข้ามานะครับจะเป็นเหล็กอยู่นี้ก็ไม่ไหวเดี๋ยวความร้อนมันจะ เข้ามาในห้องโดยสารเยอะเกินไป การวางแผงสรุปแผงนะครับที่วางเข้าไปเนี่ย ผมเสียแผงฟรีไปสองแผงนะครับเพราะไปดัดแผงตัวเองเจาะพลาดโดนแผงตัวเองเสียแผงไปเปล่าๆสองแผงสุดท้ายก็มาจบที่แผงของ Hino Mega Series ห้าร้อยนะครับคือจะเป็น แผงแบบลามิเนตนะครับแผง free size เนี่ยไม่สามารถที่จะใส่ได้ติด คานล่างแล้วก็ติดหัวกระปุก power นะครับอันนี้เราตัดแต่งหาตำแหน่งที่จะวางแผงเข้าไป เพราะว่าลูกค้านั้นก็รับได้แล้วก็เราจะมีการเชื่อมชดเชยต่างๆให้กับคุณลูกค้านะครับเพราะว่างานแปลงเนี่ยเป็นงานที่ยากทำไมมันถึงแพงนะครับงานแปลง มันไม่ใช่งานจับใส่อย่างเดียวมันต้องวัดต้องจัดต้องเจาะต้องเสี่ยงทุกอย่างนะครับแล้วก็มีการคำนวณพอสมควร ครับงานแปลงก็เลยแพงหลายท่านโจมตีว่าผมทำแพงนะครับผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะคนที่ว่าแพงเนี่ยคือยังไม่ยังไม่มาทำนะครับแต่คนที่เขามาทำพอได้ผลงานไปเขาไม่บอกว่าแพงอันนี้คือคำพูดจากใจแล้วครับที่ลูกค้าพูดออกมาให้ผมได้ฟังว่าทำไปแล้วไม่แพงนะครับเพราะว่าไปโดนที่อื่นมาหมื่นกว่าบาทเนี่ย มันยังใช้ไม่ได้เลยครับเสียกับผมแค่นี้ทำไมจะเสียไม่ได้นะครับแผงก็จะไปอ่าสิบสี่ยี่สิบสามนะครับหนายี่สิบหกเนี่ยวางเข้าไปปุ๊บมันวางได้นะครับแต่ระยะปัญหาก็คือแผงหม้อน้ำกับแผงแอร์เนี่ยมันห่างกันเกือบสามนิ้วเลย หม้อน้ำก็เหยียบไปด้านหน้าไม่ได้เพราะติดก่อนก่อนฝากระโปรง จะซุดหม้อน้ำลงล่างก็ติดคานล่างนะครับไม่ได้นะครับแผงนี้คือเสียไปเลยนะครับแล้วผมก็ตัดไปโดนแผงตัวเองนะครับแล้วก็เจาะตัวครอบต่างๆออกต่างๆก็คือ แผงเสียหายไปทั้งหมดสองแผงนะครับก็เพราะว่าจะใส่สิบสองยี่ สิบสองอ่ายี่สิบสามมันก็ไม่มีนะครับร้านอะไรก็ไม่มีพอดีอันนี้ก็จะเป็นจุดเสี่ยงจุดเสียที่ทางร้านเรานั้น ผิดพลาดเราก็ยอมรับแต่ว่าเราไม่ได้ไปบวกเพิ่มกับลูกค้านะเพราะราคาที่เราตีไว้ก็ประมาณ fix ๆไปแล้วว่ายี่สิบกว่าใบเทาเพราะว่างานพวกนี้ไม่ใช่งานง่ายนะครับ หลังจากที่เรานะครับติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆเรียบร้อยแล้วก็มาดูนะครับแผงก็จะยึดให้สวยงามแบบนี้เป็นแผงลามิเนตนะครับเป็น Hino Mega Series ห้าร้อยนี่ก็จะเป็นสภาพวันนี้มีการทำขาขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็มาดูระบบต่างๆที่เราวางเข้าไปก็จะมีหัว low high pressure ติดตั้งให้ชัดเจน สามารถตรวจสอบได้ง่ายอันนี้เป็นรูเก่าของลูกค้า แล้วก็มาดูคอมแอร์นะครับก็เก็บสายเรียบร้อยเปลี่ยนมูเล่สายพานแปลงแบบนี้นะครับเราจะจัดนิดนึงเพราะเป็นคอมโรตารี่แต่เราใช้ใช้ไส้แท้นะครับ ใช้ไส้แท้ญี่ปุ่นไม่ได้ใช้ไส้เก่านะครับก็ถ้าเสียเข้าไปแล้วก็มีไส้เปลี่ยนแต่ว่าไม่ค่อยเสียหรอกเพราะว่าแอร์ของเรานั้น เดินเบาตัดต่อปกตินะครับเดี๋ยวก็มาดูสภาพภายนอกการทำงาน อันนี้อุณหภูมิภายนอกแดดไม่ร้อนครับเพราะว่ามันช่วงหน้าฝนก็เดี๋ยวเรามาดูกันอุณหภูมิถ้าได้เลขตัวเดียวก็สบายๆก็เนี่ยคอมแอร์ตัดละอ่ะมาดูอุณหภูมินะครับอุณหภูมิเดินเบานะครับจากสามสิบนะครับก็ห้าองศาหกองศา สบายๆกับคอมแอร์ตัดต่อปกติอ่านี่คอมแอร์ตัดแล้ว อันนี้เราไม่ได้เร่งเครื่องนะครับ เราเดินเบาเราไม่ได้เอาน้ำราดแผงแต่เสียงเดียวคืออากาศมันไม่ร้อน แต่คงไม่ส่งผลมากมายนะครับ ถ้าอุณหภูมิความเย็นแล้วก็ระบบความเย็นเราสมบูรณ์ทางด้าน low high pressure การกินกำลังเครื่อง อันนี้ไม่กินกำลังเครื่องนะครับอ่าคอมแอร์ทำไมเราไม่ใช้ สี่ เจ เค นะครับยูโรสองเพราะว่ามันลูกใหญ่เกินไปนะครับ มันไม่ match กันแล้วก็จะหนักเครื่องยนต์นะครับ ก็มันเป็นไส้เท่ากับ เอช อาร์ สิบหก นั่นเองไส้คอมแอร์ เอช อาร์ สิบหก นะครับไปหาดูกันแล้วกัน เดี๋ยวกันนี้ลูกค้าจะให้ผมทำการแปลงไดชาร์จด้วยนะครับไดชาร์จของลูกค้านั้นมีปัญหาเวลาแอร์ทำงานแล้วชาร์จแค่ สิบเอ็ด โวลต์นะครับยังทำงานเสร็จยังไงผมจะมารีวิวดู อันนี้ฝ้าเกาะกันเลยทีเดียว จบไปนะครับสำหรับ Suzuki Caribian หรือว่าจิมมี่น้อยนะครับสำหรับช่างทีละท่านก็ทำมาแล้วไม่จบนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูเรียบร้อยฝากลูกค้านะครับ กดไลค์กดใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับงานฝีมือแบบนี้อ่ะนะครับตู้แอร์ก็เป็นแบบนี้ต่อท่อน้ำทิ้งใหม่วางแปลนใหม่นะครับ เป็นลาบินี้นะครับสำหรับเคสของช่างดำเคสแบบนี้นะครับ ไม่จบไม่ได้เลขตัวเดียวนะครับ ผมจะไม่เก็บเงินลูกค้าแม้แต่บาทเดียวนะครับ แต่ราคาอาจจะสูงเพราะว่าครั้งแรกนั้นเป็นงานแปลง แล้วก็เป็นงานวางระบบเข้าไป ทุกอย่างนะครับฝากลูกค้าด้วยกันลูกค้าท่านใดสนใจที่จะเข้ามาใช้บริการก็ทักทายสอบถามได้นะครับ สอบถามก่อนเข้าซ่อมนะครับนี่ครับหน้าร้านช่างดำก็ ประมาณนี้นะครับ ช่องทางการติดต่อก็ประมาณนี้เลยยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดใจกดแชร์ฝากชื่นชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ